สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เหมือนมาดามไหมคะ นะ คิดว่าตัวเองเป็นมาดามนะคะเนี่ย มาดามประจำวังปู่หรือเปล่าคะ ดอกไม้สวยงามนะ สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แดดเปรี้ยงมาก เหมาะกับการตากผ้าห่มผ้านวมนะ หรืออะไรต่างๆนะ เอฟ ซี เนาะนะคะ อ่ะ นี่นะคะ พา เอฟ ซี มาชมสวนยามแบบว่า ยามหน้าแล้ง นะ ไม่ใช่ยามหน้าฝนนะแล้วหน้าฝนนี่หญ้าขึ้นเยอะมาก แต่ถ้าหน้าแล้งดูนะคะ เอฟ ซี ดูนะ นะ ไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นนะ อ่า ระหว่างหน้าฝนหน้าแล้งนะ นี่นะ เอฟ ซี นะ เพราะฉะนั้นก็นี่ค่ะโอ้ดอกกุหลาบสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ดอกกุหลาบสวยมาก เราเห็นดอกหนึ่งแล้ว โอ้งามงามงามมากเลยดิ โอ้สีแดงสวยงามมากเลยนะคะ อ้าวหวัดดีจ้า นกน้อยทำรังแต่พอตัว เป็นไงบ้าง นะ เป็นไงบ้างเอ่ย สบายดีไหมนะ นกตัวนี้เขาก็มาทำรังอยู่นะคะ ในต้นนพเก้านะ มีตัวเดียวนะ นี่ค่ะ เออ ดูเขา เออ เราไม่ทำอันตรายหรอก เออ ไม่ทำอันตราย ถ้าเจ้าอยู่แล้วมีความสุขเจ้าก็อยู่ไป อ่ะ เราก็คุยกับนกต่อ นะ เออ เจ้ามีความสุขเจ้าก็อยู่ไปนะ เราไม่ได้ทำอันตรายหรอกนะคะ อยู่แล้วก็อย่าลืมอวยพรให้คนที่อยู่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยนะ ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วย <coughs> โอ้ดอกกุหลาบสวยมาก ว้าว กับดอกกุหลาบอันไหนสวยคะ เหลือง นี่ดอกเหลืองนะคะ เอฟ ซี งาม โอ้ยโดนแสงแดดสวยมาก ดอกเฟื่องฟ้ากำลังขึ้นเลย สวยงาม ดอกเฟื่องฟ้าดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีสลับสี สีบานเย็นสีส้มนะคะจ้ะพูดอกสีชมพูนะคะ เนี่ยบรรยากาศนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะมารดน้ำต้นไม้นะคะ เอฟ ซี นะ เราจะมารดน้ำต้นไม้นะคอสมอสนะคะ นี่นะคะ ก็เอ่อลุ้นกันอยู่ว่ารอดไม่รอดนะคะ ก็รอลุ้นกันอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ <coughs> เมื่อวาน เมื่อวานมารำนะคะ ก็ถามน้องน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์คอสมอสเป็นไง เอ่อ จะรอดไม่รอด น้องน้ำมนต์บอก เออ ไม่น่ารอดครับผม <laughs> ก็รดน้ำพยายามรดน้ำให้อยู่นะเนี่ย นะ เออ พยายามรดน้ำให้เขาได้ชุ่มชื้นได้น้ำนะคะ เหลือแค่มาใส่ปุ๋ยเนาะ นะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะ ก่อนว่าจะใส่ก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ามีธุระอื่นตอนเย็น อ่า บรรยากาศยามเช้า ว้าว องค์ปู่สวยมาก สีแสงทองนะคะ เออ เวลาแสงแดดปะทะตัวองค์ปู่นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย ถ้าเรามาเราได้ถ่ายภาพตรงนี้ สุดยอดมากเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะอ่ะใกล้จะถึงงานองค์ปู่แล้วนะคะใกล้ถึงงานองค์ปู่แล้วนะคะ ปีนี้นะคะ อาจจะไม่มีเอ่อบางอย่างเนาะนะคะ บางอย่างเนาะอย่างเช่นเอ่อการเดินขบวนแห่อย่างเงี้ยนะคะอ่าที่เคยป้าเคยพูดไว้เนาะก็อาจจะไม่มีเนาะแล้วก็พลุนะคะ อาจจะไม่มีนะคะ เอฟ ซี นะก็เป็นการจัดเอ่องานองค์บวงสรวงองค์ปู่งานฉลององค์ปู่แบบเหมาะสมนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยนะคะเอ่อพระพันปีหลวงนั่นเองนะคะ ก็ทำพิธีอย่างแบบเอ่อตามความเหมาะสมสมควรนะคะจ้ะดอกสวยมากเลยดู ท่านผู้ชม ว้าวนะคะ เฟื่องฟ้าสวยมากนะแต่ว่าแอดแอนน่ะมีอย่างหนึ่งก็คือว่าคือหนามมันมีเยอะมากนะคะ ถามว่าสวยไหมดอกเฟื่องฟ้าสวยค่ะ แต่ว่าเรานะไม่ชอบหนาม <laughs> ไม่ชอบหนามนะ เอฟ ซี อ่าก็คือหนามมันเยอะหนามมันเยอะมากๆเลยนะคะ อืมนะเราทำยังไงให้ตัวเรามีความสุขนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่กับชีวิตประจำวันให้มีความสุขนะ เอฟ ซี อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความสุขเริ่มจากไหนคะ เริ่มจากตัวเรานะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีความเอ่อสดชื่นนะคะ เอานี่นะคะ เอฟ ซี ว้าว เมื่อคืนนี้นะคะ บ่าวมืดก็เอ่อมาเขาเรียกว่ามาเก็บงานเนาะมาเก็บงานที่เก็บของของป้านะ เอฟ ซี อ่ะนะนี่ค่ะ โอ้สุดยอดมากเลย สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะอ่าบ่าวมืดปิดหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูซินะเพราะอันนี้เป็นที่เก็บของนะคะอ่าแอบเก็บน้ำปลาร้านะคะ ที่ป้าแจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะนะคะ ว่าก็จะเป็นในส่วนของการเก็บปลาร้านะ นี่ค่ะ นี่เป็นห้องเก็บของเลยนะคะ มีสินค้าอยู่ในนี้นะคะ สวยงามมากนะฝีมือบ่าวมืดร้านลุงพลนะคะ นี่ค่ะ เนียนกริบเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นี่ก็ปิดนะคะนะปิดนะปิดนะคะ เอฟ ซี ปิดเนาะนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ ประตูที่จะเดินเอาสินค้าเข้าไปนะคะอ่าเอาพอดีเลยนะคะ มาปิดไฟด้วย เอออ่ะอ่านะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ที่เก็บของนะคะ ต่อไปก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเรียบมากขึ้น เพราะว่าจะเป็นส่วนของการเก็บปลาร้านะคะ พวกของที่ไม่ได้อยู่ในช่องแช่เอ่อช่องช่องเย็นนะคะเอ่อนะคะพวกมีเปิดองค์เปิดแอร์นี่นะคะ ก็จะสามารถเก็บของได้สวยมากค่ะนะที่เก็บของสวยมาก แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะยืนแพ็คของอะไรได้นะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ค่ะ สวยงามนะฝีมือบ่าวมืดนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะนี่นะคะทุกคน เราก็เดิน สำรวจงานต่อนะคะ อ่าหน้าแล้งแล้วนะคะหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำแล้วนะคะ ในคลองก็ไม่มีน้ำแล้วคลองไส้ไก่แต่ว่าจะมีหญ้าขึ้นอยู่นะคะนู่นนะคะ เอฟ ซี นะแต่ว่าเครื่องตัดหญ้านั้นเอ่อสตาร์ทไม่ติดนะคะสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวเอาไปให้ช่างดูนะคะ อ่าเดี๋ยวเอาไปให้ช่างดูอ่าดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะจ้ะ อ่าหรือว่ามันหนาวหรือเปล่านะคะเครื่องตัดหญ้าเรา นะนี่ค่ะ หญ้าก็ขึ้นนะคะนี่ นี่ทางนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะนี่ ทางนี้ก็เริ่มขึ้นนะคะนี่มันขึ้นแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นะมันขึ้นกระป้องกระแป้งกระเปะนะคะเออมันดูแล้วมันก็ไม่ได้สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะคะก็พา ทุกคนมาเดินแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือหน้าแล้งมันไม่ได้ขึ้นเยอะ นะหญ้ามันไม่ได้ขึ้นเยอะแต่ว่าจะมีส่วนที่มันขึ้นนะเราก็ต้องดูแลค่ะ นะเออเราก็ต้องดูแลเนาะนี่นะคะ อืมต้นต้นต้นไผ่นี่ก็ยังไม่ได้มาเอ่อตัดบางส่วนออกเนาะเพราะว่ามันจะได้ให้ดูโล่งๆนะคะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะพาดาด้ามาทำ เนาะเออเพราะว่าเอเอ็นมาทำคนเดียวก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวอะไรคะกลัวแตน นะถ้ามีเพื่อนก็คงจะดีนะเพื่อนจะได้ช่วยวิ่งด้วยนะคะจ้ะถ้ามาคนเดียวก็จะวังเวงเววา <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาดาด้ามานี่นะคะเราเห็นงานเราแล้วนะคะนะเพราะว่าป้าบอกนานแล้วตรงที่เอ่อเอ่อหลังครัวนี้ก็เอสเอ็นก็ไปทำแล้วนะคะก็คือตัดแต่งให้มันดูดีนะคะให้มันดูแบบโล่งๆนะคะจ้ะนะอันนี้เดี๋ยวก็เนาะดาด้า <laughs> นะคะดาด้า เดี๋ยวชวนดาด้ามาทำนะเออถ้ามีแตนก็จะได้วิ่งกันสองคนนะเราไม่ยอมโดนคนเดียวนะ เอฟ ซี เพราะดาด้าเพราะเพราะแตนชอบดาด้านะ เอฟ ซี เพราะแตนชอบดาด้านะนี่นะคะก็เดินดูงานเนาะนะว่าเราจะทำงาน จุดไหนบ้างนะคะแต่ว่าอันดับแรกต้อง ต้องเอาต้องเอาไอ้เครื่องตัดหญ้าไปให้เขาดูก่อน นะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็มาอัปเดตนะสถานที่นะต่างๆนะคะ ยามเช้าๆที่วังปู่นะนะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะจ้ะขอให้องค์ปู่ปกปักคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองทุกๆท่านนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างประเทศนะคะเอ่อหรือในประเทศนะคะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านด้วยนะคะนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ อ่าทิ้งท้ายอย่าลืมนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะในช่อง แอน เฟมิลี่ ค่าคอมมิชชั่นฝากด้วยนะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ